สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ เอาอัน ขอดูใบขับขี่หน่อยครับ ใบขับขี่รถแมคโคร
ไม่มีครับ
ทำไมอ่ะ จับนะ จับนะ
จับเลย
เอาแมคโครไปยกรถบดนะ แม่แรงเอาบ่ขึ้น
เอามาขึ้น
แม่แรงบ่แม่นเอาบ่ขึ้นเอาแม่แรง ต่ำพอเตี้ยพอ
อ๋อ
มีโซ่ปะ
บ่มีโซ่
ให้จังไดบ่เนี่ย
น้ำข่าวบ่มีบ่
ไปหายืมหรือมีปะ อ่ะ เคสนะครับ ซี เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ บี นะฮะ อันนี้ของเรานะครับ และอีกฝั่งก็จะเป็น นู่นนะครับ สามสองศูนย์ Next Gen รังผึ้งนะครับ นี่เรามารับชมกัน มาเปรียบเทียบใส่กันนะครับ ระหว่าง บั้นท้าย อ้วนๆกับบั้นท้ายแบนๆนะครับ ใหญ่ๆแบนๆนะฮะ สามสองศูนย์ เอาดินบ่ได้ลูกพี่
อีกบ่ครับยังบ่จักเด้อ
ยังบ่จักกันลูกพี่บ่
แต่นี่ว่าบ้านนั้น น้อย
ไก่บ่ นี่บ่
แยกนี่แหละครับเลยปั๊บไปเลย
มองด้วยกันนี่บ่ อ๋อ ครับดีปะ แค่นี้ <laughs> มืออะไรจักลิตร
ไปเต็มที่สองร้อยลิตรนี้มันจะ เหลือนะ
เรือปะ
ครับ
ของผมนี่มือละประมาณร้อยยี่สิบ แมน เต็มที่นะ
เป็นที่สู้กันบ่เนี่ย
แมนซีสูบอีซุ
ประหยัด มันลดหกสูบ
คือกันกับไอ้ ที่ยังก็ไอ้ ซูมิโตโม อันเดียวกันเลย กับงานตักดิน ตักดินคัดนะครับ อ่ะเราก็เอาก่อนดีกว่า สักหน่อย คัดเราจะคัดเอาไปลงข้างหน้านะครับ ลงข้างหน้านู่นนะตรงนั้นแปลงรถเกรดอยู่นะครับ โอ้บุงกี บุงกีก็สวยนะครับ ดาวทางหลวงนะฮะ กลางคืนนี่ แสงไฟน่าจะสว่างจ้านะครับ เราไม่ค่อยได้ถ่ายรถขุด Cat ลงเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยมีเนาะของเราไม่มีเลย เราจะพาชมมอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เค นะ ก็ย้อนแสงนะครับ ที่เขาบอกน้ำมันก็วันละประมาณ น่าจะ เราเราร้อยแปดสิบนะครับ โอ้เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ไวเหมือนกัน เอ็ม เรียบร้อย ไปเลย อ๋อ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใบใหญ่ๆเลยเนาะ มาดูรูปโฉมของเขานะครับ โอ้โห สวยสวยสวย บันท้ายสูงๆนะ บันท้ายงอนๆนะ แม่ตูดงอนอ่ามีสายไฟมาจับเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์อะไร เซ็นเซอร์น้ำมันหรือเปล่านะ เซ็นเซอร์น้ำหนักบ่บึ๊บนี่สายไฟอย่างลูกพี่ อยู่บุงกีมันอ่ะ สายไฟอย่าง
คือมันเป็นตัวชั่งน้ำหนัก
แม่นบ่
แม่
กำหนดน้ำหนักได้แม่นบ่
แม่มันเป็นชั่งน้ำหนัก
โอ้แล้วจอดขอเบิ่งทางในเนี่ยเด้อ
ครับ
ขอเขาไปถ่ายไว้ทางในเนี่ย <laughs> เอาไปลง YouTube นะ
ต้องไหนเจ้า
สอง เจ เจ Channel ครับ อ่า เดี๋ยวเรารอรับชมภายในกันนะฮะ ถ่ายสักรูปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ สิบล้อหน้าสวยนะฮะ ไปเลย โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวกันบักใหญ่ เตาง้อยนะเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน